น้ำค่ะเรียกได้ว่าลุยมาหมดแล้วนะคะลูกจ้างก็6 ปีเข้าไปนะคะบอกตัวเองว่าเฮ้ยไม่ใช่และไม่ตอบโจทย์อนาคตไม่มี
ค่ะ
หันตัวเองไปเป็นเจ้าของแบรนด์ดีกว่านะคะ ตังอยู่แป๊บเดียว
ได้แป๊บเดียวค่ะพี่
แป๊บเดียวมันยังไงนี่
ก็เป็นคนมีความฝันเนาะก็คือ
อืม
ตอนที่เราทำงานประจำอะค่ะเรารู้สึกว่ามันเหนื่อยเหลือเกินมีความฝันเนาะก็อยากออกไปทำความฝันของเราอะก็
อืม ไปเป็นเจ้าของแบรนด์
เอาใช่เอาเงินทั้งหมดไปเป็นเจ้าของแบรนด์เสร็จปุ๊บคือการตลาดมันไม่ถึงอะค่ะพี่อ้อนแล้วบวกกับสินค้ามันเป็นกระแสอะพอมันขายได้แป๊บหนึ่งอะพอสินกระแสมันหมดอะ
อ่า อืม
มันก็ขายไม่ได้แล้วเงินที่มันอยู่กับของอะมันก็ทุนจมอะค่ะไปต่อไม่ได้
อืม ทุนจม เห็นบอกว่าคำพูดอะไรนะพี่อันชอบมากเลยที่น้ำบอก
ขายดีก็เหนื่อยตายขายไม่ดีก็อดตายคือมันเหนื่อยมากพี่มันเหนื่อยมากเพราะว่าเราต้องทำเองทุกอย่างตั้งแต่การผลิตยันแพ็คของส่งอะไรเงี้ยเหนื่อยมาก
<laughs> ขายดีก็เหนื่อยตาย เรียกได้ว่าฝันชัดเป้าหมายยังมีเดินต่อไปจนกระทั่งวันนี้ได้มาเจอของจริงแล้ว
ค่ะ ค่ะก็คือเรารู้สึกว่ายังไงอะออนไลน์ก็เป็นคือทางรอดของเราอะค่ะมันคือตอบโจทย์ที่สุดแล้วก็ได้มาเจอกับพี่อ้อนเนาะวันนี้ก็คือทำให้น้ำเนี่ย
อืม
สามารถแบบมีรายได้เท่ากับตอนที่เราขายสินค้าแบบดีๆอะแบบกระแสแต่ว่าอันเนี้ยมันมั่นคงกว่า
อืม มั่นคงกว่าเหนื่อยน้อยกว่ามีการผ่อนแรงมีระบบ
ใช่ ใช่ มีเครื่องมือให้เราทุกอย่างเลยใช่คือทุกวันนี้ไม่ต้องเครียดอะไรเลยคือแบบถ้าเป็นเมื่อก่อนเราต้องทำสต็อกเองทำคอนเทนต์เองทำทุกอย่างแต่วันนี้ค่ะที่เนี่ยคือมีให้หมดเลยมีคอนเทนต์การปิดการขายมีสต็อกให้ไม่ต้องสต็อกเยอะอะไรอย่างเงี้ยคือมี
ไม่เครียดด้วยใช่ไหม ใช่ไหมเออ เออ
support ให้หมดทุกอย่างค่ะ
เรียกได้ว่ามาแต่ตัวกับหัวใจและอยากมาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ
ใช่ ค่ะ
จับมือจิ้มจริงๆดูแลตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายเอาง่ายๆอยู่จนกว่าจะได้ผลลัพธ์อะ
ใช่คือ ใช่คือน้ำอะพร้อม support ขนาดตี 3ทักมาถามน้ำก็ยังตอบอยู่ใช่อันนี้คือ support จริงๆค่ะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังแน่นอน
อะไร จริงเหรอสุดยอด นะเพราะฉะนั้นวันนี้มั่นใจมากๆอ้อนก็มั่นใจค่ะกับเครื่องมือชิ้นนี้จริงๆค่ะใครก็ตามค่ะที่วันนี้อยากรอดอยากได้ชีวิตใหม่อยากได้ไลฟ์สไตล์อยากได้อิสรภาพกลับไปแล้วเป็นนายของตัวเองแบบชัดเจนเรียกได้ว่าไม่เครียดและไม่แบกอะไรเลย
ใช่
ทักมาพูดคุยพวกเราเนอะ
ใช่ค่ะยินดี support ค่ะ
นะคะยินดี support จริงๆค่ะเพราะนั้นเนี่ยนะคะทักเข้ามาพูดคุยได้เลยค่ะอ้อนกับน้ำพร้อมที่จะให้ข้อมูลทั้งหมดค่ะ
ใช่ค่ะ